การจัดหมู่เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนเรื่องของหลักการนับนี่นะคะ หลักการนับนี่เราเรียนทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน คือหลักการนับเบื้องต้น เราเรียนเรื่องแผนภาพต้นไม้ การบวก การคูณ แล้วก็มีหลักการลบ และสิ่งที่ใช่ต้องการ สิ่งที่ใช่เท่ากับทั้งหมดลบด้วยสิ่งที่ไม่ต้องการ เรื่องที่2ที่เราเรียนก็คือการเรียนสับเปลี่ยน การสับเปลี่ยนแผนภาพต้นไม้คืออันเดียวกับอันนี้นะคะ การเรียนสับเปลี่ยนแบ่งออกเป็นเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของที่แตกต่างกัน ก็คือเราเรียนเรื่อง n fact จัดเรียงทีละ r สิ่ง มีของ n สิ่งเรียงทีละ r สิ่ง ก็ n fact หารด้วย n ลบ r fact จำได้นะ อันนี้คือจัดเรียงเป็นวงกลม วงกลมสูตรคืออะไร n ลบ1 n ลบ1ทั้งหมด fact และเรื่องที่3เราเรียนวันนี้ ตัวชี้นัดทั้งหมดเรามีหัวข้อเดียวนะคะ การจัดหมู่ การจัดหมู่คือการนำสิ่งของที่มีความแตกต่างกันทั้งหมดหรือบางส่วนมา ใช้โดยไม่คำนึงถึงตำแหน่งหรือลำดับก่อนหลังเป็นสำคัญ เปรียบเหมือนการหาจำนวนสับเซตของเซตที่ระบุสมาชิกที่แน่นอน เปรียบเทียบการเรียนสับเปลี่ยนกับจัดหมู่นะคะจำเมื่อวานที่เราเรียนเรื่องสับเปลี่ยนวงกลมได้ไหมที่ราเชล เจสัน เดเนียลกินส้มตำนะคะ คราวนี้เรามี 5 คนแล้วส่ง 3 คนไปซื้อน้ำหลังกินส้มตำแล้ว เราจะได้ตัวนี้ก็คือส่ง 3 คนไป 3 คนสลับกันไปก็ได้ตัวนี้ถูกไหมคะ แต่ในความเป็นจริงเราส่งไป 3 คนแล้วเราก็ไม่ได้เข้าแถว เราเดินไปเป็นกลุ่มเพราะช่วยกันถือ ดังนั้นพอเดินเป็นกลุ่มเราก็จะได้แบบนี้แทน โอเค นี่คือการอธิบายเบื้องต้นของมันนะคะพอมาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือการเปรียบเทียบให้เห็น ว่าการเรียนสับเปลี่ยนเส้นตรงกับจัดหมู่ต่างกันยังไง เธอดูให้ดี เห็นไหม เธอจะได้สูตรนี้ ดูข้อควรระวังนะคะ ตัวนี้เท่ากัน นี่คือที่มาของตัวสูตรนะคะ ซึ่งมันทำให้เกิดตัวนี้ด้วย อย่าลืมตัวนี้นะ จะได้คำตอบเท่ากัน นี่พิสูจน์มาแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 ในการแข่งขันเปตองมีสมัครแข่งขัน 12 คน เปตองเป็นแบบประเภทเดี่ยวจัดกันพบกันหมดแปลว่าแข่งยังไงก็ต้องอย่างน้อย2คนถ้าแข่งกันอ่ะ ก็จะมี อะไร 42 เลือก 2 ก็เท่ากับอะไร 12 แฟก 10 แฟก 2 แฟก ครูจะตอบแค่ตัวนี้นะกูไม่ได้หาคำตอบตัวสุดท้ายแบบนี้ แต่มันมีค่าเท่ากันตอนเธอตอบ เธอต้องดูว่าโจทย์ถามช้อยอันไหนนะคะ ต่อนะคะตัวอย่างที่2จำนวนวิธีที่จับฉลาก5ชิ้นจากฉลากทั้งหมด10ชิ้นแปลว่า10ชิ้นเนี่ยเลือก5ชิ้นเป็นการจัดหมู่ถูกไหมเพราะไม่ได้ดูลำดับเลย อันไหนก็ได้จัดกลุ่มเอาก็จะได้เท่าไหร่10แฟก5แฟก5แฟก แค่หนูให้รู้ว่าจะใช้ C ใช้ P แค่นั้นแหละตอนหนูทำอ่ะ อันนี้เช่นเดียวกันนะคะ เลือกรถเด็กเล่นกี่คัน2คัน ก็เท่ากับอะไร5แฟก3แฟก2แฟก อันนี้15นาทีนะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว15นาที ผ่านไปแล้ว15นาทีนะคะชูเฉลย มีกรรมการที่เป็นชาย 4 หญิง 3 ต้องการเลือกคณะทำงาน 3 คน จากกรรมการชุดนี้โดยต้องเป็นชาย 1 หญิง 2 วิธีเลือกทำงานนี้ได้ยังไง ถ้าเธอจะเลือกวิธีทำงานนี้ เธอจะต้องคำนึงถึงอะไร ดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อน เขาบอกว่าอะไร ต้องการกรรมการที่เป็นชาย 1 หญิง 2 ดังนั้นเราจะเลือกจาก 7 คนได้ไหม เพราะมีคนสมัคร 7 คน เป็นไปไม่ได้ กรรมการมีชาย 4 หญิง 3 ซึ่งรวมเป็น 7 คนเราเอามาใช้ได้ไหม ไม่ได้ต้องคิดทีละครึ่ง ดูก่อน ชาย 1 คนกับนี่ชาย 4 คน ชาย 4 คนเนี่ย 4 4 เลือกแค่ 1 คนนะคะ แล้วหญิงล่ะ อันนี้ชายนะ อันนี้หญิง หญิง 4 3 เลือก 2 ถูกไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ได้อะไร 4 แฟก 3 แฟก 1 แฟกไม่มีประโยชน์นะ อันนี้ได้อะไร 3 แฟกกับ 2 แฟก เพราะ 1 แฟกคูณแล้วก็ได้ 1อ่ะ แต่ครูเขียนให้เธอรู้ไว้ แต่ 1 แฟกมันไม่ได้ต้องเอามาคำนวณ ดังนั้นได้ 12 วิธีนะคะ โอเค ดูเฉลย อันนี้เลือกผู้ชายก่อน 4 วิธี ต่อไปเลือกผู้หญิงนะคะ บทนี้จะยากแค่ว่าหนูจะเลือกใช้วิธีไหนในการคำนวณเท่านั้นเอง มาดูข้อสังเกตนะคะ อันนี้เฉลยของแบบฝึกหัดที่ 5 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ตรวจทานเรียบร้อยแล้ว ดูเฉลย แล้วก็ส่งครูเลยนะคะ ในหน้านี้จะเป็นข้อสังเกตในเรื่องการจัดหมู่นะคะ สูตรแต่ละตัวมีความเชื่อมโยงกัน